ณ แม่น้ำมูลตอนกลาง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำมูล อำเภอสตึก สวนเฉลิมพระเกียรติ ครอบครัวญาติพี่น้องลูกหลานมาลอยอังคารคุณแม่ผ่องใจรัมย์ พิธีลอยอังคารจะเป็นพิธีที่ญาติมิตรลูกหลานจะดำเนินการให้กับผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ ไปสู่ภพภูมิที่ดีและสงบร่มเย็นเหมือนดั่งสายน้ำ วันนี้เราได้ใช้บริการ แพน้องหมีที่มีให้บริการอยู่ลำน้ำมูลนะครับ ซึ่งสามารถบรรจุคนได้ 50 คน มีความปลอดภัย ลำใหญ่ครับ ความเป็นมาของพิธีลอยอังคารสันนิษฐานได้รับคตินิยมมาจากประเทศอินเดีย แต่เดิมมีการเผาศพและลอยเถ้าถ่านในแม่น้ำคงคา คนอินเดียเชื่อว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชำระบาปได้ โดยวัฒนธรรมของประเทศไทยนั้นเป็นการผสมผสานความเชื่อมาจากทั้งศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ จากความเชื่อที่ว่าร่างกายของมนุษย์เกิดจากธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ เมื่อร่างกายแตกดับก็ควรกลับสู่สภาพเดิม จึงเกิดเป็นความเชื่อว่าพิธีลอยอังคารนั้นจะเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ ให้ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดี มีแต่ความสงบร่มเย็นเหมือนดั่งสายน้ำ เมื่อผู้เข้าร่วมพิธีพร้อม แพก็จะออกจากฝั่ง โดยที่ในแพนั้นก็จะมีอุปกรณ์เครื่องเสียง รวมถึงคนทำพิธี พร้อมที่จะทำพิธี และได้เตรียมสิ่งของไว้พร้อมกัน ซึ่งจะมีพิธีนำกล่าว สวดมนต์ไหว้พระ ขอขมา ต่อผู้ล่วงลับ มีดอกไม้ธูปเทียน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพะเทวานัง อิมินา สกาเลนะ สัพพะเทเว ด้วยเครื่องสักการะนี้ มี
แพนั้นก็จะลอยไปกลางลำน้ำมูล ไปบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำมูล ผู้นำพิธีก็จะเริ่มต้นในการที่จะทำพิธี โดยเชิญครอบครัวลูกหลาน ญาติพี่น้องได้ร่วมทำพิธี โปรยเถ้ากระดูกดอกไม้ ลงสู่ลำน้ำ ลูกหลานญาติพี่น้อง นำโปรยคุณแม่ผ่องใจรัมย์ กลับสู่ลำน้ำสู่ธรรมชาติ ด้วยความระลึกถึง ความกตัญญูกตเวทิตา ต่อคุณแม่ ผู้มีพระคุณ จะอยู่ในใจของลูกหลานตลอดไป สำหรับการบริการของแพน้องหมี ราคา 1,500 บาทต่อการประกอบพิธีหนึ่งครั้ง สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้ มีเพจ Facebook แพน้องหมี ลอยอังคาร อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ สามารถติดต่อล่วงหน้า ราคา 1,500 บาท พร้อมอุปกรณ์ พร้อม ดอกไม้ธูปเทียน คนนำทำพิธีครับ ชมบรรยากาศของลำน้ำมูล อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณที่รับชมคลิปเป็นวิทยาทาน ขอบคุณครับ